นานๆทีมีโอกาสได้ออกมา เดินเล่นกรุงเทพมหานครใช่ไหมแป้ง
ได้ครับ
ไปไหนไปไหน
นี่ประมาณ5 โมงกว่าๆวันเสาร์
ไปคลองถมจ้า
เราจะไปกันที่
คลองถม
ตลาดมืดนะฮะคลองถมนะครับผม
ฟ้ายังไม่มืดแต่เราก็จะไปครับ
ใช่ ไปถึงนู่นเดี๋ยวก็คงมืดพอดีอ่ะ
เราจะไปกันไงครับ
เดินไปดิครับก็เดิน
ใช่ถ้าเดินไปมันจะถึงมืดพอดีเว้ย แต่ถ้าเรานั่งรถไปมันจะเร็วเกิน
ไม่ดีมั้ย
งั้นต้องเดินไปครึ่งทางก่อนแล้วค่อยเรียกรถ
ถ้าเรานั่งรถไปแล้วเราไปนั่งรอให้มันมืดก็ได้ไหม
เอาก็ดีนะ
ดีกว่า มันจะจอดได้ปะเนี่ย
จอดอยู่แล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย วางด้วยเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรนะ
คลองถม
คลองถม ลืมกดตังค์เว้ย
เออว่าไม่มีตังค์เลยอ่ะ
เดี๋ยวตรงนั้นลูก ไปคลองถมครับ
คลองถมครับ
เออหมู ลุงเคยโดนชิงค่าแท็กซี่ป่ะครับ
โดน
จริงว่ะ
จริง
ทำไงครับ
ทำงาน
ทำใจ
ถูกต้อง อยากทำอะไรก็ได้หนุ่มเอ้ย
คืออยู่ดีก็เปิดประตูแล้ววิ่งลงเนี่ยเหรอ
หรือว่ามันมีลูกไม้อื่น
ใช่
ผมได้ไปเตือนภัย
มันมีหลายอย่างหนุ่มเอ้ย
แสดงว่าโดนบ่อยเลยเนี่ย
ผมไม่มีก็ไม่เป็นไรก็พูดแค่นี้แหละ
แท็กซี่เขียวเหลืองนะครับ ขึ้นได้ทะเบียนเดี๋ยวถ่ายให้ดู
ทะเบียน70 7040ครับ
โหมันดูดเสียงไม่ทันเลยเนี่ย
งวดนี้แหละงวดนี้แหละงวดนี้แหละมันจะออก
แล้ว
นี่ลุงกำลังรู้ไหมครับว่าพวกผมก็ด้วย ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
โอ้ยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อ้าวพูดแล้วนะลุง
พูดเองนะ
โอ้ยแท็กซี่เจอบ่อยหนุ่มเอ้ย
แล้วมีสาวๆมาแลกค่าแท็กซี่มาครับ
อ๋อไม่มี
ผมมาฟังมาหลายคันแล้วจริงๆประเด็นเนี้ย
ไม่มีลุงไม่มี
โอเค
เรียกมุมหัวมุมทางเข้าทางโน้นอันนี้ตอนปลายนะ
นี่เป็นไงล่ะลุงรู้อีกแล้ว
นี่ไง ลุงรู้ไงลุงรู้นะ
รู้พอรู้อยู่
นี่ไงนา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 
ธรรมดาที่ไหน
นี่ไง ไอ้มุมนู้นมันจะมีร้าน
เคยมานั่งกินอยู่
จะเดินชิวๆ
นี่หน้าตลาดเลยนะ
ครับ
20
เออ นี่นะ
เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวผมออกเอง
ปวดฉี่ว่ะ
เดี๋ยวผมพาเพื่อนไปซื้อขนตาแพ้หน่อย
ขอบตาแพ้ ระวังมาใช้ลงได้เลยเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
โชคดีครับนะขอบคุณครับ
ครับ
ไงพี่ถึงแล้ว มันอยู่ตรงนั้นเว้ย แต่ตอนนี้ต้องฝุ่น
ตรงไหน
และลุ้นนะว่าตอนนี้มันเปิดหรือเปล่า ถ้าไม่เปิดอะโคตรฮาเลยเอาเนี้ย ลั่นเลยอะ ใช่ไหมเป้ง
ใช่ครับ
ใช่
มาแบบไม่มีแผนอะไรเลย
ถึงคลองถมแล้วนะครับเขาเรียกว่าตลาดมืดใช่ไหมหรือว่าตลาดของเล่นนะครับจริงๆแล้วเนี่ย มันจะเริ่มประมาณ6 โมงเย็นเดี๋ยวโดนรถชนตายซะก่อน แต่ว่าจริงๆเนี่ยประมาณ5 โมงกว่า6 โมงเนี่ยเขาเริ่มตั้งร้านแล้วฮะถ้ามันมืดเดี๋ยวเราจะมองไม่เห็นของเว้ย
ใช่
ของเล่นเยอะเลย
ใช่แล้วเขาบอกว่า ช่วงเร็วๆแบบนี้เนี่ยคือมาเร็วเงี้ย พ่อค้าเองเขาจะมาเพื่อแบบมาซื้อแล้วก็แบบไปขายหน้าร้านเขาอะไรเงี้ยของดีมันจะออกเวลาเนี้ย
แต่เขาว่าทรงอย่างพี่นี่ไม่ได้ของถูกแน่นอน
ทำไมอ่ะ
ดูภูมิฐานขนาดนี้
โอ้โห
โอ้
เมื่อกี้ไป survey มามึงร้านนั่งบอกราคาโคตรโหดเลยอ่ะ ต้องเจอแบบคนที่แบบว่าใช่จริงๆอ่ะเดี๋ยวลองเดินดูผมว่าตัวหนึ่งนี่แบบว่าชอบเล่นของเล่นกัน น่าเจอคนรู้จักอยู่บ้าง
มาไปดูกัน
อะไรครับเนี่ย
อะไรวะ
ที่จูนสายกีตาร์ครับผม
เฮ้ยโหเท่ว่ะใช้ได้ป่ะไม่รู้
โคตรวินเทจเลย
ของบอส ดีนะฮะรุ่นนี้
จัด
เท่าไหร่ถามว่า
เท่าไหร่ครับ
350
350ถูกมาก
ใช้ได้อยู่ไหม
บอส TU8 ใช้ได้อยู่ไหมครับ
ฮะ
ใช้ได้ไหมครับ
ก็ไม่เคย test อะแต่คือว่าใส่ถ่านลองแล้วเสียงมันกระดิก
อ๋อครับผม
ผมไม่มีเครื่องดนตรีฮะ
<laughs>
ซื้อไปลองหน่อยได้ต่อพี่เขา
โอเค <laughs> เดี๋ยวไปเดินดูข้างในกันดีกว่า
แต่จริงๆแม่งเราเจอของเก่าแบบนี้เยอะๆแม่งเราน่าจะทำแบบ challenge นะหาของอะไรมาแบบเก่าๆสุดอะไรเงี้ยให้ได้
แปลกๆโอเค
นะ ในงบแบบถูกด้วยนะเพราะที่นี่มันต้องของถูกเว้ย
อ่ะ
ดูดิอย่างแต่ละตัวดิโคตรเก่าเลย เฮ้ยพี่โจ
โอ้เป็นไงวะ
โคตรไป สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับเป็นไงบ้าง
ไม่ แต่มันเป็นการบังเอิญจริง
เออเรา
พี่โจนี่เป็นคนที่ทำให้ผมแบบบ้าคลั่งฮอตทอย หนักมาก นะเรียกว่าเป็นเซเลบ ของวงการของเล่น ครับผมพี่โจนี่มี showcase ด้วย
มี
เห็นไหม ใครอยากได้อะไรได้หมดนี่เห็นไหมอยากได้พี่โจให้
ก็มี โอ้
อ่ะ
ไม่ไหว
รอเล่นจ่ายตังค์ยังเนี่ยพี่
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
อะไรอ่ะเนี่ย
อันนี้ การ์ตูนเก่า โกดันน่าฮะ
โกดันน่า
เป็นการ์ตูนหุ่นยนต์เก่าๆ
ผมเกิดไม่ทัน
ครับมันยุปปี้อะลูกนะ
เนาะ
ของท่านก็ต้องมาเวลอเวนเจอร์ซูเปอร์ฮีโร่ทางสไปเดอร์แมนเนี่ยเจนี่ซูเปอร์ฮีโร่เขาคือสไปเดอร์แมนนะ
เออ อ่าใช่ ใช่ผมบ้าสไปเดอร์แมน
กางเกงในเขาตอนนี้ยังลายสไปเดอร์แมนเลยนะพี่
เฮ้ยเดี๋ยวดิพี่เห็นรูปที่ผมใส่ชุดสไปเดอร์แมนปะ โคตรโหดเลยอ่ะ
สุดอะ
โดนเมียคนโฟกัสเป้า โคตรหนักเลยอยู่ดีตื่นมาแล้วแบบแม่งวันนี้ไม่มีอะไรทำใส่ชุดสไปเดอร์แมนดีกว่ากูหยิบขึ้นมาใส่เฉยเลยอ่ะ
เอา ไอ้นี่เปล่าเอาขวดแป้งยัดแอบยัดไว้เปล่า
ธรรมดาพี่นี่แบบ pure เลย
เพียวเลยธรรมชาติเลย
pure ธรรมชาติเลย
ใหญ่ล้วนๆเลย
คุยตรงๆคุยอะไรกันวะเนี่ย
<laughs>
พาไปดูหน่อยไปดู
เอาเราลองเดินดูเพราะว่านี่มาตอนนี้ก็เขาก็เพิ่งเริ่มตั้งร้านกัน
ผม อยากจะเจอพวกแบบว่าของเล่นแบบเก่าๆเลยอ่ะอยากได้แบบวินเทจอะไรเงี้ยแล้วงบแบบไม่ต้องแพงมากอะไรเงี้ย
ต้อง
1,000ไหม1,000
1,000
หาได้ไหม
พัน
เกมกระดานหรือว่าอะไรพวกเนี้ยเก่าๆอ่ะ
แล้วแต่วัน
เหรอ
มาตรงนี้เขาเรียกว่าเหมือนต้องวัดดวงแต่ละวันแต่ละอาทิตย์ที่เขามาเปิดขายกันเนี่ยเราไม่รู้หรอกจะมีอะไรบ้างอะไรที่เราเคยเล็งไว้เนี่ย
วัดดวง อืม อืม อืม
กลับมาเนี่ย
เออ
เสาร์หน้าก็อาจจะไม่เจอถ้าเราไม่ซื้อ
เออ
อัน
เหมือนผู้หญิงเลยพี่
เหมือนเวลาไปตู้ปะ
ไปตู้นี้ถ้ากลับมา
คือต้องไวแย่งชิงกับเพื่อนไง
เบอร์เดิมมันอาจจะยังอยู่อะ
อ๋อเหรออ๋อแต่มันอาจจะช้ำเพราะว่ามันรับรอบเยอะขึ้น
ถ้าน้อง ช้ำ นอกจากน้องเขาเปลี่ยนที่
นี่ไงเป็นไงดูดิวนอย่างนี้อีกแล้วเนี่ย
ไม่ตู้ showcase ไงครับฝากขายของเล่น
อ๋อขาย
พี่พูดถึง showcase
คิดเหมือนกันเลยพี่
ใช่ไหมเราพูดถึงของเล่นกันเราไม่ได้ไปอย่างอื่นเลย
จริงอ่ะไปดูดีกว่าไปดู
อ่ะเดี๋ยวลองไปเดินดูกันครับ มันโดนมาเลื่อนหน้ากล่องใหม่
กล่องใหม่นะ
ก็จะทำบ้างจะมาทำแนวของอเมริกาสายอเมริกาบ้าง
พี่
เพราะว่าบันไดเนี่ยส่วนใหญ่จะทำแต่มดแดงอุลตร้าแมน
อืม อ่า
ดราก้อนบอล
อยู่โผล่มา Star Wars เฉย
ก็จะลายนั้นเขาก็จะนั่น
อ่า
ก็จะมีพวก Star Wars Marvel Avengers นั่นน่ะ
เดี๋ยวพามาดูร้านของวินเทจ งานเก่าใช่ไหมครับพี่โจ
ครับผม
ช่วยแนะนำหน่อยครับผม
ก็พวกนี้ก็มีทั้งหลายแบบทั้งเป็นของเล่นด้วยของประดับบ้านด้วยนะครับ
ของเล่นของประดับได้
หลายๆอย่างมันก็เหมือนกับว่า ต้องดูเป็นนิดหนึ่งอ่ะ
โอ้นี่ปืนนะฮะ พี่เจชอบเลยฮะอย่างเงี้ย หวานแหววเลยฮะ
เออ ช่วงนี้แม่งเก็บแต่ปืนพี่
ต้องลองดูครับ มัน วินเทจงานเก่าไม่ใช่ว่าเก่าเลอะเทอะนะ มันต้องดูคอลเลกชันดูสไตล์นิดนึงด้วยนะ
ต้องดู อ๋อ อย่างนี้ก็คืองานเก่าใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เฮ้ยเราต้อง
คือดูยังไงอ่ะคือสภาพมันเก่าหรือว่ายังไงครับ
ก็อย่างนี้ครับ น้องลองดูบางทีเขาจะมีสกรีนเห็นไหม
อ๋อเหรอครับ อ๋อ
บางทีมันจะบอกปีด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อ นี่ครับนี่ จากบอสดิสนีย์นะครับ
แต่อันนี้อาจจะไม่ได้บอกปี
เออ อืม
ซื้อนี่แล้วบินกลับบ้านได้เลยนะ
อะไรอ่ะ
คอปเตอร์ไม้ไผ่
คอปเตอร์ไม้ไผ่
เนี่ย เยดโด
เนี่ย อันนี้อย่างเงี้ยจะมีเห็นไหมครับ บันได
อ่า
1992 Japan
มันน่าใส่ถ่านเล่นได้ป่ะเนี่ยพี่ได้นะ
ก็ต้องถามคนขายละว่าสภาพมันโอเคแค่ไหน
เหรอ
นะครับ อันนี้อย่างเงี้ยงานวินเทจนะฮะ งานเก่า
ปลาหมึกนี่ก็วินเทจนะพี่เหลืองเหลืองเงี้ย
วินเทจมากงานเก่าแน่นอนเหลือง
งานเก่าแน่นอน
หาไม่โจนะครับ
ร้านนี้ก็เป็นร้านหนึ่งที่ขายของวินเทจเยอะนะครับหุ่นเก่าๆอย่างเงี้ย หุ่นยนต์เก่าๆปีประมาณ1975 ได้
สไปเดอร์แมน I love you
975อ๋อนั่นน่ะหุ่นเหล็กนี่หว่า
เออ <laughs> ปล่อยยายปล่อยยายปล่อยยาย
เห็นนะบันไดก็จะทำซูเปอร์ฮีโร่
เออเฮ้ยมีสไปเดอร์แมนนะพี่
วินเทจพอไหม
อันนี้เหมือนเคยเล่นตอนเด็กๆเลยอะ
เหมือนไอ้ที่มันใส่ไอ้
น้ำ
น้ำอ่ะน้ำปั่นแล้วเราต้องกินกันอ่ะ
เออ น้ำปั่นเลยเหรอ
ที่มันจะเป็นคล้ายๆไอติมน้ำแข็งอ่ะจำได้ป่ะ
ดูดเอาอ่ะ
ดูอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่พี่ไม่เคยกินเหรอเนี่ย
โตมาได้ไงวะ
จำไม่ได้ว่ะ
เออคนไทยปะเนี่ย
<laughs> นี่กูผิดใช่ไหมเนี่ย
นี่
ตัวนี้เฟี้ยวอยู่
เฟี้ยวเฟี้ยว
ตอนเด็กๆก็เคยกดอยู่อันนี้ โทมิก้า
โอเมก้า นี่ก็วินเทจ
เออโอเค โอ้ ชื่ออย่างกับตุ๊กตาลูกเทพนะ
ของญี่ปุ่น
เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ ฮิวาราชิไม่ใช่ลูกเทพ จริงไหมเนี่ย เย็ดโด
นี่เขาผู้มากประสบการณ์ของที่นี่
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม เนี่ยผมชอบอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย
อีกาอีกา
นี่อย่างเงี้ยกาเนี่ยงานเก่างั้นแหละ
เนี่ยชอบอีกาเนี่ย แม่งโคตรเท่เลย โอ้แต่แม่งสะสมครบนี่อ้วกแล้วพี่ แม่งอย่างเยอะ
แต่สมัยนี้ราคาไม่เท่าสมัยตอนออกใหม่ๆเดี๋ยวนี้ถูกลงเยอะ เมื่อก่อนแพงมาก เนี่ยนะของเขามีฐานเตา
เออ
ร้านที่เขาของสุดยอด
นี่ ขณะที่คนหนึ่งกำลังดูของเล่นนะครับผม
สติ๊กเกอร์
คุณไกด์มาจัดสติ๊กเกอร์นะฮะ
Foo Fighters ด้วยนะ
เล็กไปหน่อย
Foo Fighters
เนี่ยคลอตเนี่ยคลอต
เดี๋ยวเอาไปให้ลูกแปะเล่น
นี่อะไรนะพี่โจตำนานหมูกระทะคลอง
ตำนานหมูกระทะ
คนเก่าคนแก่ที่รู้จักเนี่ยเขาก็จะชอบมากินกันร้านนี้ อย่างเพื่อนพี่เนี่ยก็กินตั้งแต่สมัยยังเป็นวัยรุ่นกับแฟนยังไม่แต่งงาน
<laughs>
โอ้โห
จนตอนนี้เขาแต่งงานกันมาหลายสิบร้านเนี้ยเฉลิมนครเนี่ยร้านหมูกระทะเจ้าดังของคลองถมที่ใคร
เขาบอกว่าร้านกาแฟนมสดนะฮะ
ตอนเช้าขายอย่าง
นั่นไงเห็นป่ะเขาปิ้งกันอยู่ข้างใน
ตอนเย็น ตอนเช้าจะขายพวกนั้นแต่ตอนเย็นจะเป็นหมูกระทะ
นี่เขานั่งกินกันมา
สูตรโบราณมีหมูหมักน้ำจิ้มสูตรเด็ด ถ้าเดี๋ยวเราลองเดินดูถ้าเดี๋ยวเผื่อมีเวลากินทันก็เดี๋ยวมารีวิวกันต่อวันนี้ตอนนี้เดินดูของเล่นก่อนที่จะมืดเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมองไม่เห็นว่า
ใช่
แขนขามันอยู่ครบหรือเปล่า
นั่นสิ อันนี้
เขาเรียกว่ามาหนังสือมาสค์ไรเดอร์และแถมสติ๊กเกอร์ออกมา
อ๋อเป็นหนังสือแล้วแถมของเล่นเนาะ
ใช่
คล้ายๆพวกเบฟพวกอะไรเงี้ย
ประมาณนั้น
เจอของชอบแล้วใช่ไหมพี่
เล็งสไปเดอร์แมน เฮ้ยนี่ อันปังว่ะ
เฮ้ยอันนี้น่ารัก
ไหนน่ารักก็จีบดิ
ไม่ได้มา
โอ้โห
ย
ไงล่ะ เอาแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวเก็บลำบาก
เพื่ออะไร เพื่ออะไร
เดี๋ยวเก็บลำบาก
เพื่ออะไร
เห็นปืนไม่ได้ต้องยิง
เตะติดเลยพี่เอ้ย
มดเต็มเลย
มันก็กินแสงดี
ได้
จริงมันมืดแล้ว
นี่งานเก่าเพราะเขาเลิกผลิตไปแล้วครับมันจะมีแต่ของ ที่หมุนเวียนอยู่ในตลาด จะไม่มีผลิตใหม่จะเป็นของมือสอง
ตอนนี้พี่อยู่ไหน
โดนแบนตอนเพลงมาเนี่ยแหละ
เนื้อโกขุนย่างไหมคะ ไม้ละ10 บาทค่ะ
ถ้าไม่มีเพลงอะไรเลยก็มันแล้วแต่ว่ามัน ใช้ได้มากน้อยมันมี4 กิก 3 กิก 6 กิก
อะไรนะ
เขาไฟมือสองเหรอ
ใช่
ไม่ได้อะไรแน่ๆเลย ได้มาครับ
เนื้อคู่ยังไม่มา
ยังไม่ได้อะไรครับตอนนี้ยังเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะฮะ
ที่เราเดินไม่ได้ไร้จุดหมายนะครับ แต่ว่าไม่มีจุดหมายครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาแล้วได้แล้ว นี่คืออะไรอ่ะ
แฮน ดอก
แฮนดอก
ดอกจัดเลยอ่ะ
ได้ครับเป็นแฮนด์รถลูกครับรถเก่าครับ
สายหมอกสายหมอก
เป็นคอจุ่ม
คอต้องเป็นคอแบบนี้เลยนะ
สวมคือสวมเข้าเงี้ยอ๋อต้องประกบสวมไม่เข้า
ไม่ได้มัน คอ
จะเล็กกว่า มันปากตื้อที่เดียว
จริงจังนะจริงจัง
มัน
เดี๋ยวเขาไปแจม
ซิ่ง
จะไปซิ่งไหนครับผม
ใส่จักรยานที่บ้าน
ใส่จักรยาน
ใช่มันเป็นแทนรถลู่รุ่นเก่า
โอ้นี่มันอย่างกับไอ้เนี่ยหมอบอ่ะ
หมอบไหมพี่แต่มันเป็นรถที่แข่งลู่อ่ะ
ผมเจออะไรของพี่แล้ว
เฮ้ยใจเย็นดิโอ้โห โจ๊กเกอร์หน้ากากโจ๊กเกอร์
ใส่ไม่ได้
อ๋อเหรอ
เพราะมัน เล็ก เล็กไป
ยังไง
นั่นต่อ
ไม่ต้องไปนะแค่ตรงนี้พอนะ ถ้าไกลเกินกว่านี้ที่บอก ส่งกลับบ้านเลยนะ
ซามูไร เราก็มอนเหรอ
เออครับคุณเบจิต้า
เป็นคนที่สามเนี่ย ตัวเนี้ยผมเสื้อผมตัวนี้